สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในรายการ Singleplayer นะครับทุกคนวันนี้ก็ Minecraft อัปเดต Add-on มาแล้วนะทุกคน อัปเดตมาประมาณ 10 ตัวนะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม Add-on แรกนะที่จะนำเสนอนะฮะก็คือ Scary Add-on นะทุกคนนี่ครับผมเป็น Add-on หัวลำโพงปีศาจหัวลำโพงเป็น Scary เป็นพวกแบบหลอนๆนิดนึงนะฮะโอเคเขากล่าวข้างต้นมานะฮะ Add-on นี้จะเพิ่ม unit ใหม่มานะฮะในโลกของเรานั่นก็คือ monster เพิ่มมาถึง 14 ชนิดนะทุกคน แล้วก็เพิ่ม อาวุธ แล้วก็บอส ในโลกของเรานะฮะแล้วก็จะเพิ่มไอเทมใหม่ๆให้เรา craft นะทุกคนเพิ่ม 10 ชุดเกราะใหม่ๆนะฮะแล้วก็ เป็น เอ้ยไม่ใช่เพิ่ม 10 ชุดเกราะใหม่ๆเป็น 10อาวุธใหม่ๆนะทุกคนแล้วก็4ชุดเกราะใหม่นะฮะ ประมาณนี้นะทุกคนนี่ครับผมหน้าตานะฮะ โอ้ดูน่ากลัวเหมือนกันนะฮะเพิ่มไอเทมมาเยอะมากนะสำหรับผมนะฮะ ในราคาประมาณ139 บาทหรือ660เหรียญทองคำถือว่าใช้ได้นะฮะต่อไปเป็น Helpful Pet นะทุกคน โอเคครับ Helpful Pet ราคา990เหรียญทองคำนะฮะ เขาจะเพิ่ม สัตว์เลี้ยงมาใหม่นะ12ชนิดนะผมแล้วก็จะเขาบอกว่ามีความสามารถพิเศษนะฮะแต่ละตัวแตกต่างกันไปนะฮะ แล้วก็ Vanilla Friendly ก็คือ เขาจะเป็นอะไรที่ friendly กับเรานะฮะไม่ทำร้ายเรานะฮะ น่าจะทุกตัวเลยมั้งนะครับประมาณนี้นะทุกคนสำหรับตัวนี้นะ add-on นี้นะฮะเป็น add-on สัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเคต่อไปเป็น Paraglider นะทุกคน490เลยเหรอเนี่ย โอเค Paraglider โอ้เพิ่ม Paraglider มานะแค่เปลี่ยนสีอย่างเดียวนะมีแค่หนึ่งอย่างนะฮะ โอเคครับเขาบอกว่าเป็นเพิ่ม Paraglider ทำให้เราบินบนท้องฟ้าได้อย่างสวยงามและง่ายดายนะทุกคน Colorful นะฮะมี16สีนะทุกคน มีแบบเดียวนะแต่แบบ16สีนะทุกคนราคา490เหรียญทองคำหรือ104บาทผมว่าแพงไปนะฮะอันนี้ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ อย่างต่อไปนะเป็น Weapon Armor Tooth นะทุกคน มา อันนี้เป็น Weapon Armor Tooth ราคาอยู่ที่660เหรียญทองคำนะฮะ เขาบอกว่าเพิ่มเกราะมาใหม่15อย่าง เพิ่มอาวุธใหม่มา18อย่างแล้วก็เพิ่ม ไอเทมที่เป็นพวกที่ขุดอะไรพวกนี้นะฮะเป็น tool เครื่องมือเนี่ยมา12อย่างนะทุกคน ประมาณนี้นะทุกคนโอ้โห เอาว่ะไม่ธรรมดา โอเค อ๋อนี่เป็นกล่องเก็บของอ่ะ ถือว่าผมว่าคุ้มค่านะสำหรับราคา660เหรียญทองคำหรือ139บาทนะฮะอย่างต่อไปเป็น Add-on Jetpack นะทุกคนโอ้โห Jetpack เยอะมากนะมีหลายตัวจริงๆนะใน Minecraft เรานะฮะโอเคเขาบอกว่า บิน ไม่ใช่แล้วทำให้คุณนั้นบินแล้วก็สำรวจโลกของคุณได้อย่างง่ายดายทำให้คุณเห็นทิวทัศน์ใหม่ๆนะฮะเพิ่ม Jetpack มานะครับผมเป็น Jetpack ที่มีความสามารถพิเศษนะฮะไม่เหมือนใครนะฮะบินไปบนท้องฟ้าในโลกของคุณเองนะฮะ โอเค แล้วก็ สร้าง structure พิเศษก็คือแล้วก็แกล้งเพื่อนของคุณได้ด้วยพลังพิเศษของJetpack นะครับ 9 Unique Jetpack Unique Behavior แล้วก็ Multiplayer Friendly ก็คือเล่นกับเพื่อนได้ เป็น Jetpack ที่มีความสามารถ 9 อย่าง 9 แบบนะทุกคน แล้วก็เป็น add-on ที่ไม่เหมือนใครเขาว่ามาอย่างนี้นะฮะ <laughs> แต่ผมว่ามันเหมือนหลายหลายตัวมากเลยนะ โอเคครับ นี่ความสามารถ ประมาณนี้ โอเค ส่วนตัวคิดว่าก็ถ้าเกิดใครมีเงินเหลือก็น่าจะคุ้มอยู่เลยมั้งฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ต่อไปเป็น Combine Item Add-on นะทุกคน Combine Item Add-on นะฮะ เป็นการรวมกันของไอเทมต่างๆนะฮะ เขาบอกว่าเป็น Combine Item Powerful เพิ่มความสามารถให้ไอเทมมากขึ้นนะผม แล้วก็ใช้ของดั้งเดิมเนี่ย เปลี่ยนแปลงเป็นของที่ใหม่ ทั้งอาวุธ อุปกรณ์ TNT แล้วก็บล็อกใหม่ แล้วก็อาหารใหม่ๆนะทุกคน โอเคครับ เขาบอกว่าเขาเพิ่มมาถึง 150 อย่างเลยนะ ที่เพิ่มขึ้นมานะฮะ ที่จะสามารถ combine กันได้นะฮะ150 อย่างเลยเนี่ย ฟังดูโอเวอร์นะ แต่ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่า ผมว่าจริงอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าเขาไม่โกหกอยู่แล้วนะฮะ นี่ฮะ เป็นอาวุธใหม่ๆนะฮะ ของใหม่ๆเต็มไปหมดนะครับ ใช้จากของที่มีอยู่แล้วนะฮะ โอ้บล็อกใหม่ด้วย อ๋อ เป็นบล็อกใหม่มาเยอะๆ ผมว่าน่าจะออกมาจากบล็อกซะส่วนใหญ่นะฮะสำหรับของที่เพิ่มมา 150 อย่างเนี่ย ส่วนไอเทมน่าจะนิดเดียวนะฮะ โอเค รวมราคาทั้งหมดแล้ว 660 เหรียญทองคำนะฮะ 139 บาทนั่นเองนะทุกคน อย่างต่อไปนะผมเป็น Armor Add-on นะทุกคน ตรงตัวง่ายๆนะฮะ Armor Add-on นะครับผม โอเค เขาบอกว่าเขาเพิ่มชุดเกราะมาใหม่นะ 25 อย่างที่มันไม่เหมือนใคร เราสามารถ craft ได้เป็นเซตเลยนะ แล้วก็จะทำให้ในเกมของเราเนี่ยมีชุดเกราะที่มีพลังพิเศษที่ไม่เหมือนใครนะครับผม เมื่อเราใส่ชุดเกราะครบเซตนะฮะ โอเค ประมาณนี้เขาบอกนี้นะฮะ โอเค เป็น โอ้ นี่อันนี้สวยเว้ย ผมชอบอ่ะ ผมว่ามันคลาสสิกดีนะ โอเค 25 ชุดเกราะนะฮะ ประมาณนี้นะฮะทุกคน เยอะมาก เยอะมาก ราคาอยู่ที่ 174 บาทนะฮะ ราคาก็รุนแรงอยู่นะครับ หรือ 830 เหรียญทองคำนั่นเองนะ อย่างต่อไปนะครับ เป็น XXL TNT นะทุกคน โอเค เขาบอกว่าระเบิดโลกของคุณนะฮะ ด้วยระเบิดใหม่อย่างเยอะนะฮะ 20 ชนิดเลยทีเดียวนะฮะ เขาบอกว่าเป็นระเบิดขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็สามารถ craft ระเบิดได้นะฮะ add-on สามารถใช้ได้ทุกโลกเลย เขาว่างี้นะฮะ เป็นระเบิดอย่างนี้นี่เอง โห ใครที่ชอบระเบิดนี่ <laughs> ตัวนี้ให้คุณได้เลยนะฮะ ราคาอยู่ที่ 830 เหรียญทองคำนะ หรือ 174 บาทนั่นเองนะทุกคน อย่างต่อไปนะผมเป็น Isekai Buddy Just the Cactus นะฮะ Cactus อะไรนะฮะ โอเค เขาบอกว่า add-on นี้จะทำให้คุณนั้นผจญภัยไปพร้อม จะทำให้คุณผจญภัยโดยที่ไม่ตัวคนเดียวอีกต่อไปนะครับผม ก็จะมีเพื่อนใหม่ที่แสนน่ารักนะครับผม นั่นคือแคคต้านะครับผม เขาเป็นตัวละครที่จะมาในโลกของคุณนะฮะ ช่วยทำให้คุณนั้นมีความสุขมากขึ้น เขาจะมี reaction ต่างๆ ตอนที่คุณเดินทางนะฮะ แล้วก็ unlock tier story unlock เรื่องราว ปลดล็อกเรื่องราวต่างๆ ที่คุณจะต้องไปทำนะฮะ เขาว่างี้นะฮะ Cute Quest เป็น quest ที่น่ารักแล้วก็ เขาบอกมี 500 line 500 line of unique dialogue ก็คือน่าจะเป็น 500 คำพูดพิเศษมั้งของตัวละครนะ แล้วก็มี passive mode นะทุกคน โอเค ผมว่าอันนี้ add-on นี้น่าสนใจนะ แต่เหมือนเขาเพิ่มมาตัวเดียวเดียวเลยนะทุกคน อันนี้ก็ต้องลองดูนะว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับผมในราคา 830 เหรียญทองคำนะฮะ โอเค อย่างต่อไปนะฮะ เป็น More Plus Hide and Seek นะทุกคน โอเค นี่ โอเค เขาบอกว่าเปลี่ยนร่างกาย monster ต่างๆ หรือสัตว์ต่างๆ ให้กลายเป็นบล็อกนะฮะ ในโลก Survivor ของคุณสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับเป็น add-on ที่จะช่วยทำให้คุณนั้นสนุกมากขึ้นนะฮะ โอเค เขาบอกว่าเล่นกับเพื่อนได้อย่างสนุกสนาน สามารถเล่นซ่อนแอบก็ได้เป็นมินิเกมก็ได้ แล้วก็สามารถ แปลงร่างสัตว์ต่างๆ ให้กลายเป็นบล็อกก็ได้นะฮะ แล้วเขาบอกว่ามี more menu นะทุกคน แล้วก็เพิ่มมาใหม่ถึง 22 ม็อบ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดผิด สามารถใช้ได้กับ 22 ม็อบ แล้วก็ 62 บล็อกนะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะทุกคน ต่อไป อ๋อลืมบอกราคา 990 ผมว่าแพงมาก <laughs> ข้ามเลยแล้วกัน โอเค ต่อไปเฟอร์นิเจอร์ 1,200 บวกนะทุกคน อันนี้เขาบอกว่า เขาเพิ่มเฟอร์นิเจอร์มาใหม่นั้น 1,200 อย่างเลยทีเดียวเชียว ทำให้คุณโลกของคุณนั้นมีความสวยงามมากขึ้น เล่นได้อย่างง่ายดาย ตกแต่งโลกคุณอย่างง่ายดาย แล้วก็ ทำให้โลกคุณนั้นสวยงาม เยอะมากของโหเต็มไปหมด 1,200 อย่างเลยเหรอ ผมว่าเยอะมากเลยนะ น่าสนใจนะ น่าสนใจนะฮะ อันนี้ถ้าเกิดใครชอบนี่ น่าจะชอบกันมากๆเลยนะทุกคน 1,200 อย่างนี้ไม่ใช่เปลี่ยนสีนะ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนสีอย่างเดียวนะนี่นั่นงั้นฮาเลยนะทุกคน โอเคครับ ในราคา 660 นะฮะ โอเค หมดไปแล้วนะฮะสำหรับ add-on วันนี้นะ ก็เป็นไงบ้างครับผมถูกใจกันไหมทุกคน ก็ถ้าใครถูกใจนะ ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะผมไม่ใช่กดไลค์ใช่ไหมว่ากด sub นะทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคน เจอกันจ้า